6,000 คน เห็นศักยภาพของโซเชียลมีเดียยัง ฉะนั้นณวันนี้บังคับ ทุกคนในห้องนี้อยู่เฟซบุ๊กทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาพักกลางวันเนี่ยแลก Facebook กันเลยทุกคนมี Facebook บอก แล้วกดแล้วก็แชร์กันสมมติวันนี้ผมพูด อ๋อแล้วข้อสำคัญต้องอยู่ใน Facebook ของคณะก้าวหน้าด้วยนะเพราะเขาจะมีสื่อสารกัน เห็นป่ะ วันนี้ผมชื่ออะไรลืมชื่อแล้วไม่ติดป้ายผมจะสแตมไปลงพื้นที่กับไพบูลย์ถ่ายคลิปมาลงปุ๊บ มันจะเด้งหน้าฟีดเลยเราขี้เกียจดูแล้วกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์แค่นี้พอ เอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวไพบูลย์เนี่ยเขาจะมีตารางลงพื้นที่ รู้สึกว่าจะไปกันหลายคนแล้วบ้าง YouTube วันนั้นน่ะพยายามกดส่งไปเยอะๆเนี่ยแหละมันคือเครื่องมือที่สำคัญ เมื่อวานนี้ผมไป วิหารเซียน ผมชอบคำเทพมากเลยคุณไพบูลย์ไปวิหารเซียน เทพยังบอกเลยว่าเทพนะลงในไม้กีนะ สื่อหลักใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะวันนี้ให้ใช้สื่อออนไลน์แทน